สวัสดีครับ วันนี้ผมเปาอยู่นี่นะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเดินตลาดคลองเตยนะครับ เดี๋ยวจะเดิน พาไปดู ว่าของสินค้าต่างๆ วันนี้อัปเดตราคาที่ เท่าไหร่นะครับ ครับ งานเข้าแล้วครับพี่น้องบัดนี้ ตู้ ATM เสีย ปกติผมสิมากดตู้ ATM ทางพุ้นครับ ตู้ ATM เสียครับ บ่มีเงินไปจ่ายตลาดแล้วนี่ต้องย่างไปกด ATM อยู่ฝั่งพุ้นครับพี่น้อง ห่างจากนี่ประมาณกิโลครึ่ง เพราะว่า มันบ่มีบัตร ATM มันกดผ่านไอ้แอปของ ธนาคารโทรศัพท์แต่อย่างเดียว ต้องย่างไกลเลยครับพี่น้อง กะบ่เป็นหยังครับ ไปเรื่อยๆเพราะว่าบ่ฟ้าว มีเวลาอีกเยอะ อันนี้เป็นรอบนอกนะครับ บรรยากาศรอบนอกก็ขายพวกเครื่อง หลากหลาย นี่ร้านข้าว เดี๋ยวผมต้องเดินไปกดตังค์ก่อนครับ ไม่มีตังค์ไปจ่ายตลาด ตู้ ATM ข้างในเสีย ครับแล้วก็นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของตลาด ก็จะมีพวก ขายพวกเสื้อผ้า ขายเสื้อผ้าขายขนมปัง ต่างๆ แต่ตลาดสดอยู่ฝั่งนู้น ดอกไม้ แวะกินใน ข้าวเลือดหมู ขึ้นชื่อนะครับข้าวเลือดหมูเฮียเล็ก สี่แยกคลองเตย ครับอันนี้ผมสั่งธรรมดานะครับ ธรรมดาก็ตกถ้วยละประมาณถ้วยละ40 บาท ข้าวเปล่า10 บาท ครับ อยู่ตรงมุมสี่แยกพอดีเลยครับ ครับ ร้านพี่ก็ทำอร่อยครับ ครับพี่น้องหลังจากกินข้าวแล้วเราก็ข้ามไปฝั่งคุณที่นี่ สำหรับฝั่งนี้ก็สิเป็นไอ้ เขาสิขายพวกผลไม้หลายครับ ผลไม้ต่างๆฝั่งนี้ เส้นนี้ก็จะเป็นเขาจะขายผลไม้ มะยงชิดโลละ120ส้มภูเรือ55 70ก็มีราคาแต่ละช่วงไม่เท่ากัน อันนี้กองนี้โลละ กล้วยหอม50หลากหลายครับอันนี้มะม่วง เขียวเสวย30ขมิ้น3รส25แตงโมลูกละ60 65 80แล้วแต่ไซส์ ก็เดี๋ยวผมก็จะไปเข้าข้างในครับข้างในมันก็จะเป็นพวกตลาดสดขายเนื้อ ไก่เนื้อหมู กุ้งหอยปูปลาแล้วก็ท้ายสุดก็จะเป็นพวกผัก พื้นที่ว่างให้เช่า เช่าเดือนเท่าไหร่เนาะ แตงโม กุ้งไซส์ใหญ่280มีหลายราคาครับ เดี๋ยวผมจะไป โอ้ ขาใหญ่มาแล้ว น้องนายไข่ด่วน รถเข็นก็หลบ รถเข็นต้องหลบ ปลาหมอโลละ100ปลาช่อนโลละ110นี่ครับ ช่อนไซส์นี้110เจ๊ครับ เอาเนื้อบด2 โลแล้วก็น่องลาย1 โลเดี๋ยวผมเอา หั่นนะ จ้ะหั่น ปลานิลตัวละ20ตัวละ40 50แล้วแต่เกรดแล้วแต่ไซส์ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นหมูเดี๋ยวผมก็จะไปซื้อพวกผักพวกอะไร ไก่ตัวละ90ไก่เหนียว
5 บาท 10 บาททุกอย่างเลยจ้ะ
ไข่วัวไข่หำวัว ป้าพริกกะเหรี่ยงโลเท่าไหร่ครับ เอาครึ่งโล นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น ผัก ขายพวกผักต่างๆขายพริกขายผัก ขายสารพัด โอ้ร้อนเหมือนกันครับ
ผมก็ซื้อครบแล้ว ก็เดี๋ยวกลับไปเอาเนื้อต่อ สั่งเนื้อเขาไว้
มะนาวลูกละ2 บาท 3 บาท 4 บาทก็มี
น้อยกินไหมข้าวหมูแดง แม่แล้วหั่นดอกกระหล่ำบอกผักคะน้าไอ้บรอกโคลีไปไม่มีบรอกโคลีสักหัว แล้วบรอกโคลีไปใส่ใครไม่รู้ ทำแบบนี้
ไปเดี๋ยวไปเอาเนื้อกัน อันนี้ตากเนื้อ นี่มัดเท่าไหร่พี่ขาย หรือว่าขายเริ่มต้นตั้งแต่
160
โอ้ย160บ่ จักมัดครับไอ้หนึ่ง20 ตอก160อ๋อครับครับ โอ้พี่น้อง เดินทางกลับเข้ามาที่นี่ ได้ของครบแล้ว โอ้เมื่อยดีครับเต็มมือเลยครับ ไปลานจอดรถต่อ ผมซื้อตลาดอีหลีครับ <laughs> โอ้ ไป ผมก็มาประจำครับทุกวันมาทุกวันอาทิตย์